เอาเลยครับกับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo กับผม nutserx นะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวละครกันหน่อยละกันหลังจากที่ผมทำการเล่นกิจกรรมแล้วก็อัพนู่นอัพนี่มาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตอนนี้เบดเดอร์ของผมนะครับจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ช่อง nutserx X Combo ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ช่องหลักด้วยนะครับสำหรับช่อง nutserx นะครับและที่สำคัญนะครับขอฝากร้านเติมเกมไว้หน่อยใครอยากเติมเกมมือถือทั่วไปราคาถูกนะครับสามารถที่ทำการติดต่อไปที่ร้านสเตราโกพัทได้นั่นเองนะครับ และเพื่อนๆท่านใดนะครับที่เปิดบอร์ดเกมมือถือนะครับและไม่อยากจะเปิดเครื่องทิ้งไว้ให้เครื่องร้อนหรือว่าเปิดคอมทิ้งไว้นะครับสามารถที่จะใช้บริการเช่าโปรแกรมจำลองคลาวด์ได้นั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของ UG Phone นั่นเองนะครับ UG Phone คืออะไรไปดูกัน UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UG Phone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto farm เกมได้ทั้งวันนะครับตลอด 24 ชั่วโมงเลย และที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอน อันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ UG Phone ไปแล้ว หรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับหรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับและที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็บอกเลยว่า UG Phone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ UG Phone เพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจใช้บริการ UG Phone นะครับสามารถดาวน์โหลด UG Phone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย ABCD55 นะครับเพื่อได้รับส่วนลด 20 บาทกันเลยนะครับใครอยากจะทำการปล่อยบอท 24 ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ UG Phone นั่นเองนะครับกราบสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้มาอยู่กับตัวละครเบเดอร์นะครับหรือว่าดาบคู่ของผมนั่นเองนะครับก็หลังจากที่เราทำการอัปเกรดไปนะครับคลิปที่ผ่านๆมาในช่องหลักแล้วก็ช่องรองนะครับวันนี้ผมnutserxนะครับจะมาขอรีวิวกันสักหน่อยนะครับก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับสำหรับในส่วนของเดือนเมษายนนั่นเองนะครับโอเคนะครับอย่างแรกนะครับก็มาดูตัวละครของผมกันหน่อยนะครับสิ่งที่อัปเดตเข้ามานะครับก็จะเป็นดาบนั่นเองเนาะสำหรับพาราเดียมนั่นเองก็อัพในส่วนของ ออฟ ซอสได้แล้วนั่นเองนะครับก็สำหรับในส่วนของซอส skill amp นะครับก็ได้มาทั้งสองข้างแล้วนะครับก็ เพิ่มประสิทธิภาพหรือว่าความแรงให้กับตัวละครในการลง dungeon รวมไปถึง PVP หรือว่าในส่วนของลง war ได้ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับก็อันนี้คือตันแล้วแหละนะครับหลังจากนี้ก็คงจะต้องทำในส่วนของ Extreme Core แล้วก็ในส่วนของการ boost นั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของ boost Critical Damage Up นะครับให้เป็น 20% เหมือนข้างนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ Effector นะครับก็ตอนนี้เป็น Effector Ruby บวก8นะครับแล้วก็ในส่วนของ Diamond บวก8นะครับเดี๋ยวเราจะขยับในส่วนของนี่เลยนะครับสีเขียวกับสีฟ้านะครับให้เป็นบวก8ทั้งคู่นะครับแล้วก็ในส่วนของ Ember นะครับ Ember Charm ตอนนี้เป็นบวก8นะครับก็อนาคต อยากจะตั้งใจไว้น่าจะเป็นบวก10นะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นขนนกนะที่อยากจะอัปเกรดนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นไปได้นะครับ ก็ขนดำอาจจะต้องบวกสัก15นะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นขนขาวบวกสัก 15ถึง20นะครับ แต่ว่าเอา 15 ก่อนก็ได้ ส่วนขนแดงนะครับ อนาคตนะฮะก็อาจจะไปอยู่ที่ 10 นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะฮะ รองเท้านะครับ ตอนนี้ Source Skill Amp ตันเรียบร้อยนะครับ 3 ช่องนะครับ แล้วก็ได้ Off Skill Amp มานะครับ เป็น 10%ตันนะครับ แต่ยังใช้ในส่วนของ Sig Meta อยู่นะครับ หรือว่าอุปกรณ์ G10 นั่นเองนะครับ ถุงมือก็เหมือนกันนะครับ Max Crit Rate อยู่ที่ 7%นะครับ แล้วก็ All Skill Amp นะครับ จะอยู่ที่ 10%ตันเหมือนกัน และก็ยังเป็น ถุงมือ G10 นะครับ หรือว่า Sig Meta นั่นเอง ส่วนถัดมาจะเป็นเสื้อนะครับ เสื้อก็จะเป็นเหมือนกันเลยเนาะ ก็จะเป็น Max Crit Rate 7%แล้วก็ All Skill Amp ตัน 10%นั่นเอง Extreme Core นะครับจะอยู่ที่ 5 นะครับอ่ะรองเท้าก็น่าจะ 4 นะครับ แล้วก็ถุงมือก็ 4 นะครับ ในส่วนของหัวนะครับ ก็จะเป็น Sig Meta G10 เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าตอนนี้นะครับ หัวของผม Extreme Core Upgrade อยู่ที่ 7 นะครับ แล้วก็ใส่ออปชันก็คือ Crit Rate 16 นะครับ Crit Dam 14 แล้วก็ crit เสริมเป็น Crit Rate 10%ตันนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะของสวมใส่นะครับสร้อยนะครับจะเป็นสร้อยงูนะครับ ก็นี่เลยนะครับจะเป็นออฟที่ผมเลือกมาก็จะเป็น All Skill Amp นะครับ 4%นะครับ แล้วก็ Crit Damage 6%นะครับ บวกในส่วนของ Chaos Upgrade อยู่ที่ 7 นั่นเองนะครับ แล้วก็ไดเฟมนะครับ หรือว่าผ้าคลุม 145 G11 นะครับ ก็เพิ่มความสามารถนะครับ ATK นะครับ หรือว่า Attack อยู่ที่ 120 แล้วก็ Attack Rate นะครับอยู่ที่ 150 Source Skill Amp อยู่ที่ 6% HP อยู่ที่ 350 แล้วก็ยังมีในส่วนของ Chaos Upgrade เสริมนะครับอยู่ที่บวก 7 นั่นเองนะครับก็ถือว่าดีนะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วแหละนะครับ แต่ถ้าเกิดมีงบประมาณก็อาจจะไปเป็น G12 ก็ได้นะครับ ส่วนถัดมานะครับ อันนี้ก็อนาคตอาจจะเป็นเปลี่ยนก็ได้นะ อาจจะเป็นสัก 15 อะไรเงี้ย แต่ว่าอาจจะพักหนึ่งเลยแหละนะครับ ก็สำหรับในส่วนของขัดไฟนะครับ ก็จะบวก 10 นั่นเองนะครับ ก็ตามนี้เลยนะฮะ ถัดมานะครับก็จะเป็นคานาเรียนะครับ คานาเรียของผมบวก 10 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อาจจะแช่ไว้ที่ 10 นี่แหละนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับ earring นะครับ ก็จะเป็น Earring of Guard บวก 9 ทั้งคู่นะครับ Power Upgrade อยู่ที่ 7 นั่นเองนะครับ และก็ที่สำคัญเลยนี่นะครับ ประดับนะฮะก็จะเป็นแหวนใช่ไหม เทมปัสนะครับจะอยู่ที่100เทมปัสนะครับจะอยู่ที่เลเวล155นะครับบวก 7 นั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นออฟเจาะนะฮะเพเนนะฮะหรือว่าเจาะเกราะ100หรือว่าเจาะเกราะ50นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ Awaken แหวน Awake นะครับหรือว่า Thailand Awake นั่นแหละนะครับ ก็เป็น G13 นะครับ แล้วก็ได้รับในส่วนของ Chaos Upgrade อยู่ที่ 7 นะครับ ถัดมานะครับ Ring of Luck นะครับ จริงๆแล้ว Ring of Luck เนี่ยจะต้องเป็นเลเวล3ได้แหละนะครับ ก็ยังชาวอัปเกรดอยู่ที่ 5 นะครับ อันนี้ก็ Critical Ring นะครับอยู่ที่บวก3นะครับบวก3นั่นแหละคือพื้นฐานนะครับ แล้วก็ชาวอัปเกรดอยู่ที่ 7 ก็คือพื้นฐานเช่นกันนะครับ เดี๋ยวตรงเนี้ยต้องเปลี่ยนนะครับเป็นบวก3นะครับอ่ะไปดูบวก 3 กันหน่อย ราคาเท่าไหร่สำหรับในส่วนของ Accessory และเลือกไปที่ในส่วนของ Ring of Luck นะครับ ไปที่บวก3อ่ะบวก3ก็เดิมๆนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสักบวก7บวก7อาจจะไม่ได้แพงมากนะ ก็อยู่ที่ 80,000 นะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ crit rate up 17%นะครับมาดูบวก4กันบ้างอ่ะบวก4นะครับ ก็จะอยู่ที่แสนนิดๆนะ ก็ใช้ได้นะครับ มันน่าจะดีกว่านะครับ ถ้าเป็น Ring of Luck นะครับ170,000นะครับ อันนี้จะเพิ่ม Critical Rate up 17 นะครับ All Attack up 20 แล้วก็ Cancel Ignore Pen นะครับ บวก 5 แต่ถ้าเกิดเป็นบวก 3 นะครับ ถ้าเป็น 7 เนาะ เราจะได้ในส่วนของ crit rate 17 นะครับนอกนั้นไม่ได้เลยเลย ก็จริงๆเราใส่บวก 3 ก็น่าจะโอเคแล้วแหละนะครับ ไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้นก็สามารถใส่ได้นะครับ ราคาก็เกินครึ่งนะครับ ห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะมาดู Critical Ring กันหน่อยนะครับสำหรับ Critical Ring นะบวก 3 นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 80,000 เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นบวก 4 ล่ะ บวก 4 จะอยู่ที่ 200,000นะก็ราคาค่อนข้างห่างกันเยอะเหมือนกัน แต่ว่าได้รับเอฟเฟกเสริมก็ถามว่าเยอะไหมก็พอสมควรนะครับสำหรับในส่วนของ Ignore Resist Critical Damage 2%เนี่ยก็โอเคนะครับแต่ว่าพูดถึงในความคุ้มค่าผมคิดว่าบวก 3 คุ้มที่สุดนะครับ ก็ตรงนี้ก็แล้วแต่งบประมาณของเพื่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องไปเปลี่ยนนะครับสำหรับในส่วนของ Ring of Luck นั่นเองเนี่ยจาก 2 เป็น 3 นะ ก็ประมาณนี้นะครับ costume ก็ใส่เป็นของที่แจกมานะ 14 วันได้ All Skill บวก6%นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของพวกอุปกรณ์เสริมเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก อ่ะ มาดูในส่วนของ rune กันบ้างนะครับ rune ก็สำหรับ Essence Rune ก็ตามนี้เลยนะครับ HP Strength Dex นะครับ ก็คืออัพเต็มให้หมดทุกอย่างทุกชิ้นที่มีนะครับ แล้วก็จริงๆ เราสามารถที่จะ slot rune ได้นะ ก็เดี๋ยวค่อยทำนะครับ ยังไม่มีเวลา AP ก็เต็มไปแล้วอ่ะ เออสำหรับใคร AP เต็มนะ ก็อย่าลืมมาซื้อตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับในส่วนของ AP Saver นะครับ ก็มาแลกตรงนี้ได้นะครับอันละ 5M นะ ก็ถามว่าแพงไหมก็ค่อนข้างแพงอ่ะ เออ นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะแบบเออเอามาเก็บได้อะไรเงี้ยนะครับ ในส่วนของ rune ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็น rune ใหญ่นะครับซอสจะเป็นในส่วนของพวก skill เสริมนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนถัดมานะครับ Frost Wing นะครับ Frost Wing ผมอยู่ที่เลเวล34นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นในส่วนของพวก skill เสริมนะครับ เรามี point อยู่ทั้งหมด3 point นั่นเองนะครับ และในส่วนถัดมาที่สำคัญไม่ได้ก็คือนี่เลยนะครับ และในส่วนถัดมานะครับที่พลาดไม่ได้ก็คือ Overlord นะครับสำหรับ Overlord นะครับผมก็อัพตามนี้นะครับสำหรับ ATK เนาะ Def ไม่ได้อัพเลยนะครับก็เอาเป็น ATK ล้วนๆนะครับเพื่อการลงดงลงดันอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ สามารถที่จะมาอัพกันได้นั่นเองส่วน skill นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากก็อัพปกติตามที่เพื่อนๆเล่นนั่นแหละ นะครับ และตัวละครของผมเนี่ยที่ตอนนี้ผมยังไม่มีนะก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับทุกคน <laughs> สัตว์เลี้ยงยังไม่มีเลยนะจริงๆแล้วสัตว์เลี้ยงเพิ่มประสิทธิภาพให้ตัวละครเราเยอะมากนะครับ และนี่ก็คือในส่วนของพลังนะครับผมก็จะประมาณ620,000นะครับก็เร็วๆนี้อาจจะขึ้นสัก 7 ก็อาจจะเป็นได้ภายในปีนี้นะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะสำหรับวันนี้ผมนะเซกนะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีสวีดัตไว้เจอกันครับ สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน
เตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ 5 ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง 100%ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutser X ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน QR Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง s t e r a Go พัท